และนี่คือฮิปฮอปเซอร์ไวเวอร์ที่โหดที่สุดจากผู้แข่งขัน2,000กว่านน 2, คนตอนนี้เหลือ6คนสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดบนเวทีและนี่คือรอบเซมิไฟแยนัลถ้าแพ้ผมก็เซอร์เดนเด็บเลยก็ไปเลยถ้าแพ้ปุ๊บก็ซอรเดนเดฟเลยก็ไปเลยใครจะเข้ามาขวางกูขวางดูดิบินเข้ามาเข้ามา,ขา,มามาหามาหากูอีก แสดงว่ามี3ทีมที่ผ่านเข้ารอบต่อไปและน้อยสุดก็คือ2ทีมกวดสองทีมใครแพ้นะครับนั่งดูนะฮะคือยังไงก็ต้องมีทีมที่ไม่ได้เข้ารอบชิงใช่เดือดแน่นอนเด๋ยวกูเต้นให้ดูให้มึงตามกูให้ใลัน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 โชว์มิดทบพในไทยแลนดสี่ันสองทุกวันาคารสามทุกเครึ่ง